สโตน มารดาแห่งบรรดาหินทั้งปวง ในวันที่ 6 นอตใช้เวลาท่องไปในป่ามหัศจรรย์ด้วยความหนักใจ อันที่จริงเขาไม่ได้คิดว่าจะได้พบต้นโคลเวอร์แต่อย่างใด แต่เขาไม่ต้องการกลับปราสาทเพียงคนเดียวต่างหาก ในเมื่อเขาจะต้องกลายเป็นตัวตลกแล้วก็จะขอให้ซิดเป็นตัวตลกด้วยดีกว่า นอกจากนี้เขายอมรับความผิดพลาดหรือความล้มเหลวของตัวเองได้เสียยากมากๆ จนเขาเลือกที่จะโยนความผิดชอบให้แก่ผู้อื่น ข้าเป็นผู้รับเคราะห์จากความผิดพลาดหรือการหลอกลวงของเมอร์ลิน เขาพูดกับตัวเองแบบนี้ วันที่ 6 เป็นวันที่น่าเบื่อที่สุด แต่นอตก็เข้ามาอยู่ในป่า ถึงเขาจะล่าสัตว์หาได้ยากพอสมควร และเจอพันไม้แปลกๆ แต่ก็ไม่มีเหตุการณ์สำคัญอะไรเกิดขึ้น ที่ยากที่สุดก็คือมีความรู้สึกที่ทำให้เขาหดหู่ที่สุด เขาเชื่อแน่แล้วว่าเขาไม่มีโชคเสียเลยในเวลานี้ ไม่เช่นนั้นเขาก็คงหาต้นโคลเวอร์วิเศษพบไปแล้วนั่นแหละ หากว่าเมอร์ลินไม่ได้หลอกเขา แต่ถ้าหากว่าเมอร์ลินหลอกเขาจริงๆ ทำไมไม่กลับปราสาทไปเล่า ทำไมในใจลึกๆ เขากลับยังคงหวังอีก การตั้งความหวังก็คือการยอมรับว่าเมอร์ลินพูดความจริง คือการเชื่อมั่นในโชคอยู่ แต่ยิ่งเขาหวังมาก ความกลัวว่าโชคจะไม่มีวันเข้ามาหาก็ยิ่งกลายเป็นเรื่องจริงขึ้นไป เขากำลังทำอะไรผิดเลย ทำไมเขาถึงอาภัพโชคเช่นนั้น นี่ยังไม่ครบกำหนดเลยนะ ข้าสมควรที่จะมีโชค ข้าเป็นคนพิเศษ แต่ข้าอยู่ที่นี่มาหลายวันแล้ว และไม่มีอะไรเลยที่แสดงว่าข้าจะหาต้นโคลเวอร์นั้นเจอ นอตกล่าวกับตัวเอง วันหนึ่งของอัศวินดำ ม้าดำและเสื้อคลุมดำก็ผ่านพ้นไปเช่นกัน เมื่อไม่มีอะไรให้เขาทำอีกแล้ว เขาก็ตัดสินใจจะไปพูดคุยกับสโตน มารดาแห่งบรรดาหินทั้งปวง เขาต้องการยืนยันสิ่งที่เขารู้อยู่แล้วกับใครสักคนว่าในป่ามหัศจรรย์จะไม่มีต้นโคลเวอร์เกิดขึ้นและยืนยันว่าเขาไม่ใช่คนมีโชคด้วย ไม่ใช่เรื่องแปลกที่นอตจะทำเช่นนี้ นี่เป็นลักษณะแปลกของคนที่คิดว่าตัวเองไม่มีโชค เขาจะหาคนอื่นมายืนยันความคิดของตัวเองที่มีต่อชีวิต ไม่มีใครชอบตกเป็นผู้รับเคราะห์คนเดียว หากมองเผินๆแล้วแค่เผินๆเท่านั้นหรอกนะ นี่มันเหมือนทำให้คนคนนั้นพ้นจากความรับผิดชอบต่อเรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้นมาทั้งหมดด้วยไง สโตนอยู่บนจุดสูงสุดของยอดภูเขาหิน มันเป็นภูเขาที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ และภูเขาทั้งลูกก็เป็นหินทั้งหมด การปีนเขาไม่ใช่เรื่องง่าย แต่จากยอดเขาจะมองเห็นป่ามหัศจรรย์ได้เกือบทั้งป่า นอตอยากพบกับซิดเพื่อพูดคุยกับเขา แล้วถามว่าอยากจะกลับไปที่ปราสาทหรือยัง บนยอดนั่นเขาได้พบกับสโตน มารดาแห่งบรรดาหินทั้งปวง กำลังพูดคุยกับหินก้อนอื่นๆอยู่ สโตนเอ่ยทักเขา อ้าวดูสิ นั่นหนึ่งในอัศวินที่ตามหาต้นโคลเวอร์นี่4 วันมานี้ไม่มีใครพูดเรื่องอื่นเลยในป่านี้ เจ้าเจอต้นโคลเวอร์วิเศษแล้วหรือยังล่ะ และมันก็จะส่งเสียงหัวเราะน้อยๆเป็นเชิงล้อเลียน เจ้าก็รู้นี่หว่าหาไม่เจอนอตตอบ ดูขัดใจอย่างเห็นได้ชัด บอกข้าหน่อยสิสโตน จริงหรือที่ว่าไม่มีต้นโคลเวอร์วิเศษ4ใบในป่าแห่งนี้ หรือว่าจริงๆแล้วมันก็มีเหมือนเหมือนกันแถวแถวนี้อยู่ท่ามกลางภูเขาหินแห่งนี้ เป็นไปไม่ได้หรอกจริงไหม มารดาแห่งบรรดาหินทั้งปวงหัวเราะลั่นโธ่ไม่มีอยู่แล้ว เจ้าจะให้ต้นโคลเวอร์มาขึ้นอยู่ตามก้อนหินได้อย่างไร เจ้าเริ่มจะวิปริตไปนะ หลังจากท่องป่ามาหลายวัน เจ้าต้องระวังหน่อย หากเจ้าอยู่ที่นี่นานเกินไป เจ้าจะเป็นบ้าไปในที่สุด เหมือนกับมนุษย์ทุกคนที่เคยเดินทางท่องไปในป่าแห่งนี้โดยไม่มีเป้าหมายที่แน่ชัด ไม่มีหรอกที่เนี่ย ไม่มีต้นโคลเวอร์ ต้นโคลเวอร์วิเศษ4ใบขึ้นตรงที่ที่มีกรวดหินไม่ได้หรอก นอตค่อยๆลงจากภูเขาหิน ระหว่างที่เขาลงนั้น เขาได้ยินเสียงหัวเราะลั่นของสโตนไปตลอดทาง ไม่มีอะไรเหลือให้ทำอีกแล้ว สิ่งที่เขากลัวได้รับการยืนยันเรียบร้อยแล้ว ข้าจะไม่มีโชคดี เขาคิด จากนั้นเขานึกถึงซิดขึ้นมา แล้วรู้สึกดีใจ เจ้าบ้าอีกคนนึง จะหาต้นโคลเวอร์วิเศษไม่เจอเหมือนกันนี่นะ ถึงจะไปท่องในป่าจนทั่วแค่ไหนก็ตาม การคิดถึงคนล้มเหลว ความล้มเหลวของซิดทำให้เขารู้สึกสงบลง มันช่วยปลอบใจเขาให้และยิ่งทำให้เขารู้สึกดีเสียอีก ถ้าไม่มีต้นโคลเวอร์วิเศษสำหรับข้า ก็ไม่มีสำหรับมันด้วยเหมือนกัน คำพูดเสียงดังด้วยความโมโห เมื่อเชื่อมั่นอย่างนั้น จากนั้นเขาก็ขึ้นม้าและออกเดินทางหาที่พักแรม ทางด้านของซิดนั้น เมื่อเช้าเขาก็ได้เห็นว่างานที่ทำเมื่อคืนก่อนได้ผลที่ดีเยี่ยมมากๆ เขาเห็นภาพที่งดงาม หมอกลอยสูงขึ้นหลีกทางให้กับริ้วแสงอาทิตย์สีทองที่ส่องลงมายังดินที่เขาลงเอาไว้ในป่าวันแรก ตอนนั้นเขารู้สึกพอใจเมื่อเห็นว่าแสงแดดและร่มเงาแผ่ลงมาเท่าๆกับพื้นที่ที่ดินใหม่ทุกตารางนิ้ว เขารู้สึกภาคภูมิใจและมีความสุขอย่างแท้จริง เขาปรับหน้าดินใหม่ ลิด กิ่งก้านใบไม้ออกเพื่อให้แสงแดดส่องลงมาถึงมากขึ้น และทำให้พื้นดินมีความชุ่มชื้นตลอดเวลา เป็นวันสุดท้ายแล้ว ด้วยเหตุนี้เขาจึงตัดสินใจให้ดีว่าจะใช้เวลาในวันนี้อย่างไร ในเมื่อเขาได้ทำสิ่งที่เขาเห็นว่าจำเป็นไปแล้ว การหาว่ามีอะไรที่ยังไม่ได้ทำอีกหรือไม่นับเป็นเรื่องที่ฉลาด อย่างที่เขาพูดนั่นแหละ แก้วน้ำนั้นเต็มไปแล้วครึ่งหนึ่ง ตอนนี้จะต้องรู้ว่าทำให้มันเต็มโดยสมบูรณ์ได้อย่างไร เผื่อว่าเขาจะเลือกสถานที่ที่ต้นโคลเวอร์พิเศษจะขึ้นให้อยู่อย่างที่เมอร์ลินได้ทำนายไว้ ในเวลานี้สิ่งสำคัญคือการค้นหาว่ายังขาดอะไรที่ดูเผินๆเหมือนจะไม่จำเป็น แต่แท้ที่จริงแล้วเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้อยู่อีกเหมือนกัน เหมือนกับที่เขาคิดไว้เมื่อคืนก่อน ดินน้ำแสงแดดแต่เอ๊ยังมีอะไรอีกเล่าที่ยังขาดไป เขาจะใช้เวลาในวันที่ 6 ถามสรรพสิ่งที่ผ่านมาในป่าว่ามีอะไรที่พื้นดินต้องการอีกนอกจากร่มเงา แสงแดดและน้ำ เผื่อว่าต้นโคลเวอร์ที่มีสีใบจะได้งอกขึ้นมา แต่ไม่รู้และบอกได้เลยว่ายังขาดอะไรอยู่ เที่ยงวันแล้วเขาก็ยังคงนึกไม่ออกจะไปถามใครได้อีก เขาต้องการแรงบันดาลใจในการมองหามุมมองที่แตกต่างออกไป ด้วยเหตุนี้เขาจึงคิดได้ว่าน่าจะไปยังจุดที่สูงที่สุดในป่า เพื่อดูว่าจากที่นั่นเขาจะเห็นอะไรที่ทำให้เขายังรู้ว่าขาดอะไรที่ยังไม่ได้ทำอีกหรือไม่ มุมมองใหม่ๆระยะห่างและการได้มองไปทั่วๆ มักจะทำให้เกิดความคิดที่มีประโยชน์ที่คาดไม่ถึงเสมอ เขาคิด อัศวินทุกคนรู้ว่าจุดที่อยู่สูงที่สุดของป่าคือบนยอดภูเขาหิน เมื่อไปถึงที่นั่นแล้ว เขารู้สึกว่ามันสูงเหลือเกิน เหลืออีกเพียงแค่ครึ่งวัน กำหนดเวลาที่เมอร์ลินระบุไว้ก็จะสิ้นสุดลง จะขึ้นไปดีไหม แม้ว่าเขาจะได้รับแรงบันดาลใจแต่เขาก็ไม่มีเวลามากนักที่จะทำอะไรให้ ถึงกระนั้นเขาก็ตัดสินใจเข้ามาว่า ทำไมเล่า เหตุผลง่ายๆคือเขาคิดถึงสิ่งที่เขาได้ทำ คิดถึงเนื้องานถึงความพยายามที่เขาทุ่มเทลงไป หากนับแต่สิ่งที่เขาได้ทำสำเร็จ บางทีจะดีและสมควรที่จะทำงานให้ถึงที่สุดก็ได้ เพื่อจะให้ได้รู้ว่ายังขาดอะไรที่ยังไม่ได้ทำอีกหรือไม่ เขาปีนเขาขึ้นไปเรื่อยๆ เขาเริ่มรู้สึกถึงสายลมอ่อนๆที่พัดโชยมาไกลๆจากระดับพื้นดินในขณะที่ปีนขึ้น ในที่สุดเขาก็มาถึงยอดเขา เขานั่งลงและกวาดตามองไปทั่วๆเพื่อหาแรงบันดาลใจ แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ทันใดนั้นเสียงหนึ่งก็ทำให้เขาสะดุ้งเฮือก สนั่นมาจากก้อนหินที่เขาเหยียบอยู่ นั่นคือสโตน มารดาแห่งบรรดาหินทั้งปวง เจ้าเหยียบข้าอยู่นะ เจ้าเหยียบข้าอยู่ ซิดสะดุ้งตกใจเกือบจะตกเขา หินพูดได้หรือ โอ้โห พอดีเลย พอดีเลย ข้าไม่ใช่หินพูดได้ ข้าคือสโตนมารดาแห่งบรรดาหินทั้งปวง ต่างหากเล่า สโตนแก้ เห็นได้ชัดว่าเกิดความไม่พอใจเกิดขึ้น ข้าว่าเจ้าน่ะ น่าจะเป็นอัศวินอีกคนหนึ่งที่กำลังตามหา <laughs> ต้นโคลเวอร์พิเศษใช่ไหม เจ้าเป็น มารดาบรรดาหินทั้งปวงจริงหรือ ถ้าอย่างนั้นเจ้าคงจะไม่เข้าใจหรอก ต้นโคลเวอร์เท่าไหร่หรอกใช่ไหม ข้าไม่เข้าใจเรื่องต้นโคลเวอร์มากนักหรอก สโตนบอก แต่ข้าก็รู้อะไรบางอย่างนะ สโตนบอกตอบอีกครั้งหนึ่ง ข้าบอกอัศวินอีกคนหนึ่งไปแล้ว คนที่แต่งชุดดำน่ะ ที่ไหนมีกรวดหิน ต้นโคลเวอร์สี่ใบก็ไม่สามารถขึ้นได้หรอก เจ้าว่าต้นสี่ใบหรือซิดถามใช่สี่ใบ แล้วแบบสามใบล่ะเขาถาม แบบสามใบน่ะขึ้นได้ดีในที่ที่มีหิน แต่แบบสี่ใบน่ะไม่แข็งแรงเท่า เพราะฉะนั้นจึงต้องการดินที่ปราศจากกรวดหินโดยสิ้นเชิงนะ เพื่อไม่ให้ขัดขวางการเจริญเติบโตของมัน รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องที่ต้นโคลเวอร์3ใบและ4ใบต้องการ คงจะเป็นเรื่องไม่สลักสำคัญสำหรับหลายคน แต่ไม่ใช่สำหรับซิด เขารู้ว่าหลายครั้งทีเดียวที่องค์ประกอบหลักนั้นจะค้นพบใน รายละเอียดเล็กน้อยๆแต่คำตอบสำหรับสิ่งที่ดูเผินๆเหมือนจะไม่จำเป็นแต่แท้ที่จริงแล้วเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้นั้น ยากนักที่จะพบว่าสิ่งที่อยู่ในสิ่งที่รู้กันนั้นคืออะไร จริงสิ ทำไมข้าถึงไม่นึกมาก่อนนะ ขอบใจมากข้าไปก่อนแล้ว แทบไม่มีเวลาเหลือแล้ว โอ้โห ข้าลืมนึกไปเลย ซิดรีบลงจากภูเขาหินอย่างรวดเร็ว เขาต้องวิ่งไปห่อไปถึงบริเวณที่เขาเลือก เขายังไม่ได้เอาก้อนกรวดออกจากแปลงดินของเขาเลย เมื่อไปถึงก็เหลือเวลาอีกแค่2ชั่วโมงที่ยังพอมีแสงสว่างอยู่ ซิดเอาก้อนกรวดทีละก้อนจนหมด เก็บทีละก้อนจนหมดไป ความจริงแล้วบริเวณที่เขาเลือกไว้มีกรวดหินเต็มไปหมดเลยด้วย และหากบังเอิญว่าพื้นที่ที่เขาเลือกไว้นี้เป็นที่ซึ่งจะมีต้นโคลเวอร์วิเศษขึ้นแล้ว มันคงจะไม่มีวันได้ขึ้นได้เพราะก้อนกรวดเหล่านี้ยังคงอยู่ที่เดิม ซิดรู้ว่าแก้วน้ำที่ใกล้จะเต็มนั้นมีความสำคัญเพราะมันทำให้เขาเกิดความมุ่งมั่นที่จะเติมมันให้เต็ม หรือสิ่งที่เขาให้คำนิยามว่าเป็นส่วนของแก้วที่เต็มแล้ว รวมทั้งการมุ่งไปที่สิ่งที่อาจจะยังขาดอยู่ สิ่งนี้มักจะช่วยให้เขาก้าวต่อไปได้ข้างหน้าเสมอ ซิดยังตระหนักถึงอีกว่าในรายละเอียดปลีกย่อยนี้มีข้อมูลที่เป็นหัวใจสำคัญเลยมากๆอยู่ แม้ในยามที่ทุกอย่างจะดูเสร็จสิ้นแล้วไม่เหลืออะไรที่ยังไม่ได้ทำอีกแล้ว แต่หากเรามีทัศนคติที่เหมาะสม หากเราพร้อมที่จะรู้ว่าอะไรที่ยังไม่ได้ทำหรือ ยังไม่ได้คิด เราก็จะพบคำบอกใบ้ที่นำไปสู่หนทางที่ถูกต้อง แท้จริงแล้วนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น เป็นการตัดสินใจที่ถูกแล้ว ไม่มีผัดผ่อน เรื่องการตัดกิ่งไม้ไว้ทำวันรุ่งขึ้น ไม่เช่นนั้นก็คงไม่มีวันได้รู้ว่าต้องเอาก้อนกรวดออกเห็นไหม นี่เป็นอีกคืนหนึ่งที่เขานอนลงข้างที่ที่เขาได้สร้างไว้ แล้วก็เป็นอีกคืนหนึ่งที่เขาจินตนาการเห็นภาพต้นโคลเวอร์พิเศษที่งดงามเต็มที่อยู่กลางพื้นดินที่เขาได้เตรียมไว้ มีแสงแดด มีน้ำ ปราศจากกรวดหิน คืนนี้เขาได้จินตนาการว่าเขาประคองมันไว้ในมืออีกแล้ว และรู้สึกถึงความอ่อนนุ่มของมันเมื่อสัมผัสกับผิวของเขา มองเห็นสีเขียวเข้มของมัน ใบที่งดงามคลี่ออก เขารู้สึกด้วยความได้กลิ่นสดชื่นของคลอโรฟิลที่ออกมาจากต้นโคลเวอร์วิเศษ ทุกอย่างเหมือนจริงจนเขารู้สึกแน่ใจและเป็นทุกครั้งว่าที่แห่งนี้คือที่ที่ต้นโคลเวอร์จะแตกต้นขึ้นมา และเขาสามารถจินตนาการสามารถสัมผัสได้ทุกรายละเอียด สิ่งนี้ทำให้เขารู้สึกดีเยี่ยมมากๆ เขาเริ่มรู้สึกอิ่มเอมใจ และไม่ว่าจะอย่างเสียไร พรุ่งนี้เขาก็จะได้รู้และได้เห็น เขาแน่ใจเรื่องนี้เช่นนั้น ความมืดแผ่เข้ามาปกคลุม เหลืออีกเพียงแค่คืนเดียว คืนก่อนที่ต้นโคลเวอร์วิเศษสีใบ ต้นโคลเวอร์แห่งโชคที่ไม่มีที่สิ้นสุดจะต้องงอกขึ้นมาใหม่ในป่ามหัศจรรย์ กฎแห่งความโชคดีข้อที่ 6 แม้ในสภาวะที่ดูเหมือนว่าพร้อมแล้ว บางครั้งโชคดีก็ไม่มาเยือน จงมองหารายละเอียดเล็กๆน้อยๆ สภาวะที่ดูเผินๆเหมือนจะไม่จำเป็น แต่แท้ที่จริงแล้วมันขาดเสียไปไม่ได้